สำหรับเมนูถัดไปของงานทะเบียนวัดผลนะครับ ก็คือการจัดการข้อมูลเริ่มต้นปีการศึกษานะครับ เมนูที่ 2.1 ก็คือปฏิทินการศึกษานะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ เราเลือกปีการศึกษานะครับ ซึ่งเป็นปี 2563 นะครับ ส่วนที่จะต้องจัด ปฏิทินการศึกษานะครับ ก็จะมีเรื่องของการกำหนดวันเปิดปิดภาคเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีผลต่อการ เช็คชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จำเป็นต้องจัดนะครับ ส่วนรายการอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไปในปฏิทินได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองจัดให้ดูนะครับ เปิดภาคเรียนที่1นะครับ สำหรับปีนี้เนี่ยเราเปิดภาคเรียนที่ 1 วันที่ 1 กรกฎาคมใช่ไหมครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลากนะครับลงไปนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันเปิดภาคเรียน วันปิดภาคเรียนนะครับ เราก็คลิกเลือก วันในปฏิทินนะครับ สมมุติว่าผมเลือกไปนะครับ เป็นวันที่ 31 ตุลานะครับ แต่ปรากฏว่าเอ๊ะจริงๆแล้ววันปิดภาคเรียนไม่ใช่วันนี้นะครับ ถ้าเราเลือกผิดนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่านะครับเราสามารถที่จะลบนะครับได้นะครับ มันก็จะกลับมาอยู่ที่รายการที่ไม่ได้เลือกวันที่นะครับ ส่วนที่จัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไปอยู่ในรายการข้างบนก็คือรายการที่เลือกวันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ปิดภาคเรียนคือ วันที่ 14 พฤศจิกาใช่ไหมครับเราก็เลือกไปนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ วัน เปิดภาคเรียนที่2นะครับเราเลือกเป็น วันที่1ธันวา นะครับ แล้วก็ วันปิดภาคเรียนที่2นะครับ เป็น วันที่ 10 เมษายนนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ กำหนดปฏิทินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา ต้องการที่จะกำหนดปฏิทินเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเพื่อใช้ในการสื่อสารในโรงเรียนนะครับ อย่างเช่นว่าเรากำหนดวันสอบนะครับ เอาเป็นสอบกลางภาคก็แล้วกันนะครับ สอบกลางภาคสมมุติว่า เรากำหนดวันสอบนะครับ เป็นช่วง 25-29 นะครับ เป็นช่วงของการสอบกลางภาคนะครับ เราก็ ดับเบิลคลิกที่ตรงปฏิทินนะครับ ในวันที่ 25 ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ชื่อกิจกรรมนะครับ สมมุติว่าผมใส่เป็นสอบกลางภาคภาคเรียนที่ 2 นะครับ ก็กำหนดเป็นวันเริ่มต้นและสิ้นสุดได้เลยนะครับ หรือถ้ายังไม่ได้ กำหนดวันสิ้นสุดนะครับถ้าเลือกเป็นวันเดียวกันแบบนี้เรากดบันทึกไปนะครับมันก็จะขึ้นมาวันเดียวนะครับ เราสามารถที่จะเข้าดับเบิลคลิกเพื่อเข้าไปแก้ไขได้นะครับหรือนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงท้ายนะครับแล้วก็ลาก แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนด ปฏิทิน การศึกษานะครับสามารถที่จะใส่รายการนะครับแก้ไขหรือว่าลบ ได้นะครับแต่ว่าส่วนที่ จำเป็นนะครับจะต้องจัดนะครับก็จะมี4รายการนี้นะครับ